บำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิค่ะคุณผู้ชม คุณผู้หญิงคนนี้เขาได้ยินเสียงกุกกักได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ด้านหลังห้องพักของเธอเธอก็ไม่กล้าลุกมาดูนะ แต่ปรากฏว่าพอเปิดกล้องวงจรปิดดู อยู่อ่านอยู่ก็งงนะพี่จงพี่แป๊ะคุณผู้ชม โจรค่ะตอนแรกจะขโมยถังแก๊สแต่ถังแก๊สมันเสียงกล้องแกล้งกล้องแกล้งมันเสียงดังเลยเปลี่ยนไปขโมยชุดชั้นในแทน
ครับ
จากถังแก๊สเป็นชุดชั้นในได้ยังไงเอาคุณผู้ชมลองดูกล้องวงจรปิดที่ทางผู้เสียหายเข้ามาให้สื่อดูหน่อยนะคะ ลักษณะนี่คือด้านหลังห้องพักของเธอมอเตอร์ไซค์มาจอดเธอได้ยินค่ะแต่เธอไม่กล้าลุกมาดูเพราะว่าจอดแต่ไม่มีเสียงเรียกอะไรนะคะแล้วได้ยินเสียงกุกกักแทนคนก่อเหตุลงจากมอเตอร์ไซค์ลักษณะมาชะโงกชะโงกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็พยายามจะขโมยถังแก๊สในห้องครัว
อืม
เดินเข้าไปถึงข้างในก่อนนะคะไอ้พวงชุดชั้นในยังแขวนอยู่หลังจากนั้นพอเข้าไปข้างในไอ้ถังแก๊สมันเสียงดัง กลัวคนจะได้ยินละมั้งก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปขโมยชุดชั้นในแทน
เออ
แล้วก็คว้าออกไปคุณผู้ชมของผู้เสียหายเขาเนี่ยตากเอาไว้ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์เที่ยงคืน 47 นาทีวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาคุณปิยรัตน์อายุ
อ๋อ
22 ปีเป็นผู้เสียหายนะคะก็พานักข่าวเนี่ยไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็เอากล้องวงจรปิดเนี่ยเอาภาพนี้มาให้ดูค่ะคุณผู้ชม เปลี่ยนจากถังแก๊สเป็นชุดชั้นใน
อืม ไหนๆก็มาแล้วไงไม่ให้เสียเปล่า
มัน
ใช่ใช่
ก็งงอะเนี่ย
เออ
มัน
ขโมยถังแก๊สไม่สำเร็จ หันไปเจอชุดชั้นในแขวนอยู่
ค่ะ
ก็เอาติดมือไปหน่อย
ค่ะ
ติดไม้ติดมือไป
เนี่ยคือพอเปลี่ยนไปขโมยชุดชั้นใน
อ๋อ ครับ
เขาก็ได้ตำแหน่งโจรโรคจิต แต่ถ้าเขาได้ถังแก๊สไปแล้วไม่ได้เอาชุดชั้นในไปข่าวนี้เขาก็จะไม่ได้ฉายาโจรโรคจิต
ครับ
แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็มีโจรขโมยของในพื้นที่เยอะนะเครื่องปั่นสำรองไฟตรงนี้ก็เคย ร้านโทรศัพท์เคยถูกงัดเข้ามาขโมยทรัพย์สินก็เคยมีแบบนี้หลายต่อหลายครั้งคนแถวนั้นก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดมาติดกันเอาไว้แล้วเนี่ยคุณผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายล่าสุดก็ติดกล้องวงจรปิดเช่นกันแล้วก็เลยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
อืม ส่วนที่อำเภอเขาวงจังหวัด